จุดเริ่มต้นเราได้พัฒนาเรื่องของการทำอาหารเม็ดลอยและเครื่องทำอาหารเม็ดลอยเองพัฒนาโภชนาการอาหารสัตว์มีการเลี้ยงปลาที่เป็นบ่อใหญ่เลี้ยงในกระชังและมาพัฒนาที่นี่เป็นระบบน้ำหมุนเวียนเพื่อแก้ปัญหาการเลี้ยงกลุ่มปลาที่เลี้ยงยากอย่างเช่นปลากดเหลืองและปลาดุกลำพัน ที่เห็นนี้เป็นโครงการพัฒนาการเลี้ยงปลากดเหลืองโดยนำผ้าอาบน้ำยางมาปูบ่อและนำระบบโซลาร์เซลล์มาใช้ระบบผันน้ำเพื่อไปให้ต้นหญ้าช่วยกรองพวกอินทรีย์สารต่างๆทำให้การเลี้ยงปลากดเหลืองในบ่อไม่มีเรื่องของสารตกค้างทำให้ปลาไม่ตายตั้งแต่เราปล่อยลงบ่อมาและมีผลพลอยได้ก็คือน้ำที่เราผันมาบนบ่อสามารถเอามาใช้ในการทำแปลงผักซึ่งทำให้เกษตรกรได้มีรายได้เสริมจากการเลี้ยงปลากดเหลืองด้วย
สำหรับในโครงการนี้ครับชุมชนก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ครับโดยพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ดินปนทรายแล้วก็เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้ในพื้นที่ธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ครับไปถ่ายทอดให้ชุมชนเนี่ยสามารถเลี้ยงปลาได้ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับโดยเทคโนโลยีของเราครับก็คือเราเอายางพาราเนี่ยครับมาเคลือบลงบนผ้าเพื่อเตรียมเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับซึ่ง จุดเด่นของบ่อเลี้ยงปลาที่เตรียมขึ้นจากยางพาราเคลือบลงบนผ้าเนี่ยก็คือก็จะมีความเหนียวที่โดดเด่นของยางพาราแล้วก็ความแข็งแรงของผ้านะครับในการพัฒนาของเรานะครับเราก็จะทำการปรับปรุงสูตรของน้ำยางคอมพาวนะครับโดยการเติมสารเติมแต่งให้มันมีสมบัติในเรื่องของการทนต่อแสงแดดได้มากขึ้นเนื่องจากว่าบ่อปลาเนี่ยครับจะต้องรับแสงแดดตลอดทั้งวันเพราะฉะนั้นตัวยางพาราเนี่ยมีสมบัติที่ต้านทานต่อแสงแดดได้น้อยนะครับเขาจะเสื่อมสภาพได้เร็วดังนั้นเราก็เลยปรับสมบัติตรงนี้ครับให้สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นครับ
ท่านใดสนใจสามารถติดต่อผมได้ผ่านเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ครับ
สำหรับโครงการนี้ครับกับผมก็ขอขอบคุณสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติแล้วก็อุทยานวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยทักษิณครับที่ช่วยสนับสนุนเงินงบประมาณครับที่ใช้ในการทำวิจัยแล้วก็ผลิตชิ้นงานบ่อเลี้ยงปลาต้นแบบให้กับชุมชนครับให้ทางชุมชนเนี่ยครับเขาได้มาเรียนรู้ได้ศึกษาดูงานแล้วก็ขยายผลไปยังชุมชนอื่นๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับเขาไม่สามารถเลี้ยงปลาได้ในพื้นที่ธรรมชาติครับ